ส่องทริปอเมริกาแอฟทักษอรเสิร์ฟภาพสวยที่ทำโดนแซว หลังโบกมือลาหวานใจ นนกุลชานนท์ควงแขน น้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักบินไปอเมริกาในรอบ สี่ ปีคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนางเอกสาว แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ก็ได้เผยภาพเช็คอินต่างบ้านต่างเมืองมาให้แฟนๆ ได้ชมแล้ว โดยแม่แอฟเผยภาพเช็คอินที่ทะเลมาลิบู แมลบู แคลิฟอร์เนีย เผยให้เห็นความน่ารักสดใสของ น้องปีใหม่ และสวยไม่ส่างของคุณแม่แต่ในขณะที่เจ้าตัวกำลังอยู่ในอากาศง่วงเนื่องจาก jet lag ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า ใคร jet lag คะไม่มี เวลาอเมริกาก็ง่วงเวลาไทยก็หลับ ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องและแฟนๆ เข้ามากดไลค์ให้รัวๆ และต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขนาด jet lag คุณแม่ก็ยังสวยไม่เบาเลยทีเดียว